มั่นใจว่าอ่าไม่ซื้อครับ
เออ
ผมมั่นใจว่ายังไม่มีการซื้อไม่มีการขาย
มันมันจะเกิดขึ้นจริงไหมพี่วัด
เออเอาจริงๆแล้วบริษัทนี้เขาเป็นคู่ค้าเก่ากัน
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็น คู่ขัดแย้งกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็เคยมีคดีความกัน แล้วก็จาก เส้นเรื่องทั้งหมดแล้วก็จากที่ผมทำงานอยู่เพราะผมเองก็ยังมีตำแหน่งอยู่ใน เอ็ม ยู
ค่ะ
นะฮะยังไม่มีส่อเค้าในการซื้อขายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไม่มีไปถึงจุดๆนั้นครับ
หลายคนโยงมาหาพี่วัดพี่ณวัฒน์อย่างเดียวเลยตอนนี้
อ๋อไม่ไม่ฮะคือความจริงมันจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมว่าต้องรอทาง เอ็ม ยู ใหญ่นะครับเป็นผู้ประกาศผมคาดว่าไม่น่าจะเกินภายในสัปดาห์หน้าอาจจะมีการชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังมั่นใจแล้วก็ยังทำงานกันอยู่
ค่ะ
นะก็คือยังไม่มีการซื้อขายเปลี่ยนเจ้าของ
อืม อย่าง
นะตอนนี้มันยากเพราะเนื่องจากว่า ปัญหามันร้อยแปดที่เข้ามาลุมนะเพราะฉะนั้นการซื้อขายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะตัดสินใจภายในเวลาสั้นๆ <coughs> สามวันห้าวันหรืออาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะเป็นการ อาทิตย์น่าจะเป็นการแถลงข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งใช้หัวข้อข่าวผมว่าน่าจะเชิญชวนให้เรารู้สึกน่าสนใจหรือเปล่า
เออ
สำหรับรายละเอียดผมว่าไม่ได้ยังไม่ได้มีการซื้อขายครับ
อย่างตัวพี่วัดทราบไหมครับว่ามีคนติดต่อมาเยอะมากน้อยแค่ไหนกับการซื้อลิขสิทธิ์
ผมผมก็ทราบครับว่ามีคนพูดคุยนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็ทราบว่า มันยังไม่มีอะไรจริงเลย
เออ
แล้วก็ผมมั่นใจว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้แน่นอน
อืม
นะฮะเพราะช่วงนี้แต่ละคนก็เอาตัวไม่รอดอยู่
อืม
รวมถึงเรื่องของบริษัทต่างๆเรื่องของหุ้นส่วนมันก็ยังแจกแจงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตกลงมันไปอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งคิดไปไกลว่าใครจะซื้อนะฮะเรื่องของเรื่องคือยังซื้อขายไม่น่าจะได้ด้วย
เออ
นะอย่างในประเทศไทยนี่ซื้อขายไม่ได้อยู่แล้วทุกคนทราบกฎหมายดีใช่ไหมฮะ ของอ่าของเจ้าของที่เป็นคนไทยเนี่ยนะตอนนี้ผู้ที่ดูแลก็คือ จี ที ก็คือแกรนด์ทอนทันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในกระบวนการ rehab ฟื้นฟูไม่มีสิทธิ์ขาย ส่วนในเรื่องของคุณลาอูนะครับผมก็ recheck กลับไปให้อีกรอบนึงคุณลาอูก็ วันที่พูดอาจจะพูดว่าความน้อยใจและเหนื่อยใจ นะแต่ถามว่าจะขายจริงๆไหมตอนนี้ก็ยังไม่มีรู้สึกว่าอยากขายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น moment ในการขายผมว่ามันเป็น moment ที่ยากมากผมมั่นใจนะครับว่า ถ้ามีการซื้อขายอะไรก็แล้วแต่จริงๆ ผมน่าจะ อยู่ในวงหรืออยู่ในส่วนของการรับรู้ด้วยในบางส่วนครับ
อืม
อันนี้คือ ทั้งเทเลมอนโตทั้งในไทยเป็นไปไม่ได้แน่นอนเร็วๆนี้
ไม่ ยังไม่มีใครเป็นไปได้ครับยังไม่มีใครเป็นไปได้ฮะยังเป็นของเขาอยู่เหมือนเดิมครับ
อ่า อ่า
นะฮะว่ากันต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ ยังยัง ยังรู้สึกชอบ เอ็ม ยู ก็ก็รอดูจังหวะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงต้องยอมรับหรือมีการเพิ่มเติมก็ต้องรอจังหวะแป๊บหนึ่งแต่เปลี่ยนเจ้าของ มั่นใจว่าไม่ใช่จังหวะในช่วงนี้ครับ
อืม ส่วนราคาล่ะคะ หลาย ๆ คนแบบว่า อุ๊ย มันจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่ามูลค่า
อ๋อราคาตอบไม่ได้เลยครับผมว่าน่าจะเป็นการโยนหินถามทางมากกว่า
เออ
นะฮะราคาขึ้นอยู่กับมูลค่าบางทีถ้าทำดีราคาอาจจะสูงลิ่วแต่ว่าบางทีทำมาแล้วมันอาจจะพลาดราคามันก็อาจจะไม่เหลือก็ได้
อืม กับการเปลี่ยน ถ้าหากเปลี่ยนมือมันจะมีผลกระทบกับ เอ็ม ยู ที ของเราไหมครับ?
อ๋อไม่มีครับผมนอนกอดไว้ไม่มีไม่มีปัญหาเพื่อ
ก็คือยี่สิบห้าปีเหมือนเดิม
<laughs> ยี่สิบห้าปีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่มีปัญหาอะไรเลยเดี๋ยวพอเสร็จจาก Grand Thailand ไปสักช่วงหนึ่งก็จะเริ่ม Universe Thailand ทันที
อืม
นะฮะลิขสิทธิ์อยู่ที่นี่คือเวลาที่ผมพูดอะไรก็แล้วแต่เวลาที่ผมพูดชัด มันคือชัดตามนั้น
อืม
อะไรที่ผมรู้อีกแต่ผมยังไม่ได้พูดนั่นหมายความว่าผมต้องใช้เวลาในการไต่ตรองนะฮะลิขสิทธิ์ เอ็ม ยู ที อยู่กับผมแน่ๆแล้วก็อยู่อีกนานแสนนานแล้วตำแหน่งของผมก็ยังอยู่ใน Miss Universe นะครับส่วนผลลัพธ์ในการตัดสินเป็นอย่างไร คนพอใจไม่พอใจเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับคนตัดสินไม่ได้เกิดจากการที่เราเป็นเจ้าภาพครับ
อะ กับอีกประเด็นหนึ่งครับบอส อ่า พิธีกรคุณสตีฟเขามีการกล่าวอ้าง
อ่า เอา
เขาพาดพิงถึงพี่วัดค่ะ
ถึงเรา
เอาจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้ เรื่องอื่นมันใหญ่ใหญ่กว่าเรื่องนี้เยอะเรื่องพิธีกรคือเรื่องขี้ประติ๋วมากแล้วผมก็ไม่เคยเห็นพิธีกรที่ไหนเนี่ย พอเสร็จงานแล้วเอาเรื่องในองค์กรไปนั่งเป็นสร้างเป็นคอนเทนต์
อืม
เพื่อจะรับแสงนะฮะผมก็ขอร้องทุกๆคนว่าพยายามอย่าเอารูปเขาขึ้นพยายามอย่าพูดถึงชื่อเขาบ่อยนะฮะเดี๋ยวจะทำให้เขารู้สึกมีความสุขนะฮะเรื่องของเรื่องก็คือว่า พิธีกรเราเราเราไม่ได้เป็นคนจ้างแต่เรามีสิทธิ์ในการร่วมพิจารณาเพราะว่าทำในประเทศไทย เราได้พิจารณาแล้วว่าเราไม่ได้ต้องการใช้เขา
อืม
เราพูดกันตรงๆทีม production เราทีม director เรา stage director คุมโชว์ทุกอย่างรวมถึงเราทำงานมานานมากเราจะรู้ว่าใครทำได้ทำไม่ได้ นะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนคนนี้มาได้อย่างไร นะฮะเราขอส่งโปรไฟล์ทั้งหมดมา <coughs> ถึงการทำ ref ให้ดูว่า ให้เอ่อ ref งานเก่านะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์พิธีกรอีเวนต์พิธีกรรายการอะไรก็แล้วแต่แจกรางวัลหาไม่ได้เลยสักรายการเดียว ทุกคนไป search ดูชื่อเขานามสกุลเขาไม่เคยเป็นพิธีกรอะไรมาก่อนในชีวิต ผมก็เลยบอกไปว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่าด้วยด้วยงานนี้มันเป็นงาน masterpiece มันไม่ใช่เป็นงาน training เพราะฉะนั้นเราก็ปฏิเสธว่าไม่ควร แต่ว่าคนที่เขาพามาผมไม่รู้ว่าเขามีผลประโยชน์หรือมีอะไรเขาพยายามจะผลักดัน
อืม
นะฮะผมก็นำเสนอคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นหลายคน แม้กระทั่งเซียนลิมนะฮะอะไรผมก็นำเสนอให้หมดเพราะผมใช้เขาบ่อยนะฮะเป็นพิธีกรอยู่ที่ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็กลายเป็นว่าเหมือนจะได้แต่ว่าสุดท้าย ก็คนเดิมเนี่ยก็มาปูทางว่ายังไงเท่าคนนี้ ยังไงต้องเอาคนนี้เพราะว่าเซ็นนู่นเซ็นนี่เราก็เลยบอกว่า โอ้โหสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเราหนักใจตรงนี้มาก นะครับเพราะอย่างนั้นเราเราให้เขาอัด การเป็นพิธีกรมาให้เราดูสักสิบนาทีสิ ว่าถ้าสมมติก็ทำเป็นพิธีกรรายการประกวดจะเป็นยังไง เขาก็ไม่ได้อัดมาให้ ไม่ทำอะไรเลย เมื่อมาถึงปั๊บเนี่ยคิวในการซ้อมที่ Impact ก็ทีม production ผมก็อึ้งอ่ะ ก็คือยืนอ่าน teleprompter อย่างเดียวนะสายตาเขาไม่ไปไหนเลย
ตาลอย
<coughs> แล้วก็ตอนแรก เสียงแบบอ่านข่าวปกติอ่ะ อ่านประกาศ จนสองสามคนต้องเข้าไปรุมเพื่อปรับบุคลิกเขา รวมถึงพวกผมเองก็เข้าไปชาร์จว่าเราต้องการ body language
อ่า
เช่น who will be next top thirtyมันจะต้องมี body language next top thirtyโคลัมเบีย เวเนซุเอลาคือมันไม่ได้ คือเราก็ช่วยเขาพัฒนา เพราะว่ามันหนังหน้าไฟ จนเราจะต้องเข้าไปในห้องประชุมใหญ่กัน ประชุมกันทั้งทีมฝรั่งฝรั่งเยอะมาก เราบอกว่าถ้าทางจะไม่รอด ขอเป็นอาบอนี่ขึ้นคู่ได้ไหม เพราะอาบอนี่ทำ prelim ได้ดีมาก เอาอาบอนี่ขึ้นคู่ ทางคนที่เขาจัดหามาเขาก็ไม่ได้ เพราะอาบอนี่จะต้องไป chit chat หลังเวที กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ผมก็เลยแกล้งบอกว่างั้น ให้เขาไป chit chat หลังเวทีเอาไหมเอาเอาวันนี้ขึ้นเดี่ยวก็ได้ เพราะว่าอารมณ์ไม่ถึง ผมก็ต้องดุอ่ะ ผมเป็น Executive Director ของโชว์อ่ะ ผมเป็นโชว์ใดที่แบบใหญ่สุดแล้วสำหรับงานอ่ะ ก็เหมือนเราใหญ่สุดของหนังอ่ะ เราเป็นผู้กำกับอ่ะ แต่น้องอ่ะ น้องมาเล่นด้วยวิธีอะไรเราไม่อยากถาม แต่น้องมาเราเล่นไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ ส่งอารมณ์ไม่ออก เราก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องขู่คุณให้อยู่ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ได้ ถามว่าเคยดู Universe ไหม ดูปีไหนตอบไม่ได้ ผมก็ไปค้นให้ไปดูปี สองพันสิบสาม สิบหก สองปีคืนนี้ต้องดูนะ ดูตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก๊อปปี้อารมณ์เลยก๊อปทุกอย่างก๊อปลีลาก๊อปปึ้งปึ้งปึ้งผมทำ สล็อตไว้ให้หมดแล้วว่า จะใส่เพลงอะไรตรงไหน แล้วก็โอเค still moving on ปึ้ง ทุกอย่างก็ก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ข้อดีก็คือปรับเสียงให้ ปรับเสียงให้นะฮะแล้วก็ผมไม่ได้คิดจะเป็นพิธีกรนะฮะมันตลก
อ่าจากที่เขาอ้างว่าพี่บอลเขาบอกว่าพี่บอลจะไปเป็นพิธีกรเอง
บ้าบอ เอาเป็นว่าเนี่ยแหละฮะคือคนคนแบบนี้ เราก็คิดว่าเป็นคนที่เราก็ พลาดไปแล้วอ่ะ เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้
พี่วัดค่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องข่าวที่ลาอูนโดนออกหมายจับแล้วก็ตำรวจเม็กซิโกเนี่ย
ก็ตามข่าวครับตามนั้นเลยครับตามข่าว
มันมันส่ง
แต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ว่าก็ตามข่าวนั้นก็มีมีส่วน นะฮะแล้วก็ผลลัพธ์จะเป็นยังไงหรือจะการเป็นพยานอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอยากมันมันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับโดยปกติสมมุติว่าอันนี้เป็นผู้ต้องหาถ้าผู้ต้องหาบางคนเนี่ยกลายเป็นให้ข้อมูลก็จะกลายเป็นพยานก็จะกลายออกเป็นพยานอันนี้คือลักษณะที่เหมือนจะเป็น แต่ส่วนข้อเท็จจริงผมไม่อยากคาบเกี่ยวไปยุ่งเพราะว่ามรสุมที่ผ่านมาสำหรับชีวิตผมยังไม่ได้ทำอะไรก็โดนเยอะจนผมต้องใช้ความสงบ ยอมทุกอย่าง นะแม้กระทั่งยอมรับพิธีกรก็ยอมยอมทุกอย่างยอมรับ กรรมการ ยอมรับทุกเรื่อง นะฮะทุกสิ่งจนยอมรับผลการตัดสินซึ่งมันเจ็บปวดมากผมก็ยอมนะให้มันผ่านไปกับความจำยอมให้มันจบจบกันไป
แล้ว ข่าวลือที่ว่าจะปลดเม็กซิโกเนี่ยจริงไหมคะ
เพราะอาจไม่มีอะครับ ผมว่าไม่มีใครไปปลดเม็กซิโกได้หรอกครับนอกจากเม็กซิโกเขาเบื่อเอง นะครับเพราะเม็กซิโกเขาใหญ่ที่สุดนะฮะไม่มีใครปลดได้หรอกครับอันนี้เรื่องจริงนอกจากวันหนึ่งน้องเขาเบื่อ น้องเขารู้สึกว่าไม่สนุกแล้ว เพราะน้องก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยววันนี้สนุกสุดๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สนุกเลยก็ได้ นะฮะน้องเขาเป็นคน ทนความกดดันไม่ได้ ในทุกๆบริบทของการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นปัจจัยไม่ได้อยู่ที่ว่า น้อง qualify ไม่ qualify แล้วใครจะไปปลดอยู่ที่ว่าน้องเบื่อหรือยังก็ถ้าน้องเบื่อเมื่อไหร่น้องก็คงไม่ต้องมีใครปลดน้องคงไปเอง นะฮะรอรอวันนั้นนะฮะเป็นแบบนั้นครับ
เพราะว่านางงามปีนี้สละตำแหน่งกัน
เยอะมาก
เอาเอาจริงๆผมว่าน่าจะสลับไป แค่สองนะฮะนะฟิลิปปินส์ผมยังไม่ได้เห็นนะฮะเพราะว่าฟิลิปปินส์เองเนี่ยผมว่าสละยาก นะฮะก็มันมีรายละเอียดเชิงเชิงลึก ที่ผูกพันหลายอย่างผมว่าน้องก็ยากเพราะว่า director ก็คงไม่อนุญาตให้สละ ง่ายๆครับ
สมมติถ้าปลดแล้ว ถ้าเขาเอาวีนาขึ้นเป็นที่หนึ่งพี่ณวัฒน์โอเคไหมคะ
โดยปกติตามหลักการมันก็ต้องขึ้นแต่ถามผมนะเดี๋ยวเอาไปเขียนว่าผมไม่รับอีกถ้าถามผมว่าถ้าปลดถ้าเม็กซิโกเขาเบื่อแล้วไม่เอาฉันไม่เอาแล้วฉันออกไปแล้ว นะฮะ อยากให้วีนาขึ้นไหมถามผมว่าอยากไหมไม่อยาก ผมตอบเลยว่าไม่อยากเพราะว่าการการทำงานครั้งนี้มันดูแปลก แล้วมันดูประหลาด แล้วมันดูงง ก็เลยคิดว่าพอใจกับรองหนึ่ง ซึ่งคนรักดีกว่านะ สถานการณ์ที่มันเละๆไปมากกว่านี้ครับ
อืมแล้วตอนนี้วีนาได้เซ็นสัญญาหรือยัง
ไม่เซ็นครับไม่เซ็นสรุปว่าไม่เซ็นละกันง่ายๆนะฮะก็คือนโยบายเราจะไม่เซ็นอะไรเลย นะครับก็คือทำงานให้ ถ้าอยากให้ทำอะไร
ภายภาคหน้ามันจะกระทบไหมพี่วัด
เออมันจะมีผลต่อตำแหน่ง
ไม่ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ผมว่าก่อนที่เราจะคุยถึงมีผลกระทบต่อน้องเนี่ย ทั้งหมดที่กำลังมีผลกระทบอะต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อน
กับข่าวที่พี่วัด
ใช่ไหมครับเพราะว่า รองหนึ่งมันไม่ได้มีไอ้ผลกระทบอะไรต่อชีวิตมากมายหรอก นะความสวยรูปร่างหน้าตาคำตอบ เอ่อ performance การร่วมกิจกรรมรองหนึ่งก็ก็สมเหตุสมผล นะฮะแต่คนที่ไม่สมเหตุสมผล มันมีอีกร้อยพันประการที่กำลังถูกโจมตีกันอยู่ผมว่าอันนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องไประมัดระวังในการจัดการซะไม่ต้องสนใจวีนาครับ
กับกับกับข่าวที่ออกมาว่าพี่ณวัฒน์ปฏิเสธควีนทวีปอันนี้จริงไหม
นะ อ๋อไม่จริงครับเอ่อเขาไม่เคยปรึกษาหรอกครับนะเขาไม่เคยปรึกษาควีนทวีปแล้วแต่เลือกนะครับผมว่าแล้วแต่เขาเลือกนะครับเขาก็เลือก เขาก็เลือกมีเหตุผล นะฮะซึ่งซึ่งก็ก็ก็โอเคนะครับเลือกจีนก็ก็ก็ไม่ไม่แปลกก็ดีแล้วฮะ
พี่ณวัฒน์ขออนุญาต
พี่วัดรู้สึกยังไงบ้างคะที่หลายคนตอนนี้เหมือนประมาณว่าอยากให้พี่วัดวางมือจาก เอ็ม ยู ที แล้วมาเดินหน้าแกนเพราะมันเหมือนตอนเนี้ย
เออ
เวที เอ็ม ยู มันเริ่มถอยหลังลงเรื่อยๆอะ
ก็ต้องขอบคุณครับก็เป็นความคิดหนึ่งที่เหมือนกับคนทั้งออฟฟิศผมครับเขาก็บอกว่าอยากให้ผมวางมือผมบอกว่า ผมก็ไม่ได้เอามาใส่มือซะเต็มประดานะ ถึงวันนี้ผมปล่อยปล่อยวางเยอะถ้าผมคิดว่าผมเอาจริงเอาจังเนี่ยสถานการณ์แบบนี้ผมไม่ยอมหรอก ใช่ไหมฮะ ผมต้องขอดูผลการตัดสินของกรรมการทุกคนผมต้องทำทุกอย่างแต่เนี่ยผมปล่อยวางให้เพราะว่าผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ ส่งผลอะไรกับชีวิตเรามากมายส่งผลกับบริษัทเราเราก็ทำธุรกิจเพียงแค่ว่าให้มันประสบความสำเร็จทางด้านการได้เงินนะฮะส่วนหัวใจหลักเราก็คือเป็นแกรนด์ครับ
ยี่สิบห้า ปีนี้จะไม่กลับมาเป็นเจ้าภาพอีกแล้ว
ตอบไม่ได้ครับอันนี้พูดจริงๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งอะไรจะเกิดขึ้น เรามาลุ้นกันก่อนธันวา ก่อนสิ้นปีดีกว่าว่าสถานการณ์ของ เอ็ม ยู จะไปตกอยู่ตรงไหนแล้วจะมีการเปลี่ยนผังของการทำงานมากน้อยอย่างไรอันนี้มันจะชี้ชะตาอนาคตของเขาไม่ใช่ของเราแต่เราก็ยินดีผันตามที่เขาต้องการนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอนนี้ เอ็ม จี ไอ ก็คือมามุ่งเน้น เรื่องของแกรนแกรนอินเตอร์แกรนไทยแลนด์นะครับแล้วก็เร็วๆนี้น่าจะมี All Star แต่ว่า รอประชุมวันมะรืนนี้ถึงเรื่องท่วงทำนองจังหวะกับกฎกติกาครับ
พี่ณวัฒน์ค่ะขออนุญาตถามถึงคุณแอนหน่อยค่ะ
โอ้ตอบไม่ได้ครับ
ยากเลยเหรอคะพี่ณวัฒน์ถามเรื่องคุณแอน
<coughs> ก็เอาจริงๆแล้วก็คือแกก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้วจริงๆเลยฮะ
หลายคนอยากรู้ว่าอัปเดตจริง ๆ อยู่ที่ไทยหรือตรงไหน
โอ้ยตอบไม่ได้ครับ <laughs> ตอบไม่ได้ผมตอบ
ไม่ได้เลยเหรอพี่วัด
พี่ณวัฒน์หลายคนบอกว่าเปลี่ยนสัญสัญชาติไปแล้ว
ไม่ได้ ผมผมตอบไม่ได้
ได้มีการทักพูดคุยกันยังยังได้ทักอยู่ไหม
โอ้ตอบตอบไม่ได้ โอ้ผมตอบไม่ได้
โอเคโอเค
โอเค
เอาอินเตอร์
ไม่อยากยุ่งไม่อยากเข้าไปในส่วนของกฎหมาย